เอาล่ะ ผมจะมาบอกข่าว ร้ายนิดนึงก็คือผมได้ลบ เกมไม่ทั้งหมดหรอกเผลอเล่น เพราะว่า ตอนนี้มันประสบ ประสบปัญหาคือโทรศัพท์กระตุก ซึ่งก็เลย ลบ เกม แล้วก็เลือกเอาไว้ว่า ไหนอยู่ไหนไม่อยู่ แล้วมันก็ได้ลบ ไปอีก เยอะ พอลบทั้งหมดมันก็กลายเป็นศูนย์ แล้วเราก็จะไม่มีคลิปลง ถ้าไม่มีไอ้แอปนี้นะ ส่วนวิดีโอที่เหลือก็ ถ่ายแล้วก็อัพลง YouTube แล้วก็ลบไปเพราะว่าเปลือง เปลืองพื้นที่มาก ส่วนภาพต่างๆนี่อย่าไปหาเอาเองแล้วกัน ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงแล้วก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เออเป็นอะไรที่เซ็งปิด เซ็งมากๆ โอเคมันได้หายหมดแล้ว เออ เซ็งปิด นั่นแหละกลับสู่ภาวะปกติ คง อันนี้ก็ ก็บอกข่าวเฉยๆว่ามีเกมประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีเกมอยู่สิบเกม เก้า นะครับผม แค่นี้แหละมาแจ้งข่าวร้าย ข่าวร้ายหรือข่าวดีก็ แล้วแต่คน